คืนนี้
ใช่จุดสำคัญสำคัญ
เข้าลูกกับแจ๋วคนเล็ก
ดูตัวอย่าง เพียบเออ
เดี๋ยวไปดูบ้านทวดออกโทรทัศน์นะ โอ้ยมันจะมาทำอะไรเล่า เดี๋ยวจับให้มันกินก่อน
ทวดจะนอน
เก่งดูไม่ได้เลยคนมาชี้ก็เนาะ โอเค อ่าดูนะครับพี่น้องเยอะไม่เยอะดูเลย นี่ผมก็อยากให้ดูเป็นน่าดูนี่กองเลยตามโต๊ะนี่ เอ๊ะ
ยังอีถุงตรงโน้นอีกนะ
ในถุงก็เพียบเลย
นู่นน่ะตรงโน้นอีก
ไปแกะที่เรา
อ้าวเนี่ยจะทำกันยังไงเนี่ยผู้เกี่ยวข้องดูแลก็มาดูแลกันหน่อย ช่วยเหลือชาวบ้านสักหน่อย
เนี่ย
เอาละอย่างเงี้ยเห็นแล้ว
เออแกะได้ก็ได้ครับ
แกะเลย
ให้พวกที่เกี่ยวข้องมาดูแล ช่วยเหลือประชาชนหน่อยคนเฒ่าคนแก่ลำบากเหลือเกิน จะหลับจะนอน เสียงออกไปเลยนั่นแหละ อ้าวดูครับดูนะครับพี่น้องมันเยอะขนาดนี้จะอยู่กันยังไง พวกที่เกี่ยวข้องไปไหนหมด
เป็นถุงเลย
อุ้ยเยอะ
ฟังเสียงฟังเสียง
ฟังเสียง
แฟลตเลย
พวกที่เกี่ยวข้องอ่ะมาดูแลกันมั่ง ความทุกข์สุขดิบของประชาชน
อยู่แค่นี้ยังขยงเสีย
ตลอดเวลาเลย
ที่ทางก็อยู่ที่นี่ใช่ไหม
ตาม
ไปไหนก็ไปไม่ได้
คุณตามาอยู่ตั้งแต่ปีสามหนึ่งสามสิบเอ็ด
สามสิบเอ็ดอ่ะ
มีมาทุกปีเลย
อ่า
ปีละห้าหกห้าหกเดือนเลยครับ
อ่าก็เดือนหกมันก็มาแล้วอ่ะ
แล้วไปหมดเดือนไหน
กลับเดือนสิบสองนั่นน่ะ
โอ้โหเดือนหกเดือนสิบสองครึ่งปีเลย
ให้เขารถกลับไปสิ
อยู่มาเป็นต้องยี่ตก
อย่างนั้นแหละทุกปี
ฮะ
สเตย์
สี่ปี
ยี่สิบสี่ปีตัวแมลงมาอยู่ตั้งยี่สิบห้าปีแล้วใช่ไหมเนี่ยโอ้โหทนทุกข์ทรมานดูเลยเต็มไปหมดเนาะแล้วจะทำกันยังไงอ่ะ ก็ให้วอนให้ ทางการมาดูแลหน่อยนะผู้ที่เกี่ยวข้อง
ด่วน
ทนมาสามสิบกว่าปีแล้ว
เผื่อปีนี้จะได้สบายสักทีว่าเออมาช่วย
ต่อไปจะสบายดีแก่กัน ทั้งนั้นเลยคนแก่อยู่สองคนเนี่ย จะไปอยู่ที่ไหนก็ไม่ได้
อยู่กันสองคนใช่ไหมครับ
มี
เออ
ลูกสาวคนเล็ก
อ่าสามคนสามคน อยู่กับลูกสาวสามคนทั้งหมด ทนมาแล้วสามสิบกว่าปีเอา
ยี่สิบกว่าปียี่สิบ
แมลงอายุมากกว่าลูกสาว
ยี่สิบสี่ปี
ยี่สิบสี่ปี ทนมาแล้วเนาะยี่สิบสี่ปีเอา ทนต่อไปทำไม่มีใครช่วยเหลือก็